โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็จากคลิปที่แล้วนะ ผมบอกว่ามีแค่2โค้ด ไม่จริงๆมันมี4โค้ด เดี๋ยวผมอาจจะเอามาทยอยเติมให้ใน description นะทุกคนก็อาจจะทั้ง description ทั้งคอมเมนต์เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมอาจจะทยอยมาเติมให้นะ เพราะว่าคือตอนนี้มันก็เอาตรงว่าผมเดินไปผมก็เห็นแค่ตรงเนี้ย แต่ว่าเพิ่งมาเห็นอันอื่นด้วยนะครับ ก็นี่นะโค้ดก็จะมีเดี๋ยวเราค่อยไล่ไปทีละโค้ดแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันทีละโค้ดเลยนะทุกคน โค้ดแรกก็คือโค้ดใน Discord ที่เขาแปะไว้ให้นะทุกคนก็คือ SorryForDelay โค้ดนี้ได้ 450 เพชรฮะโอเค 450 เพชรเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะได้โค้ดทุกคนไม่ต้องพิมพ์เองนะเดี๋ยวผมจะก๊อปแล้วพิมพ์ไว้ให้นะ ก็คือจะมีโค้ดส่วนนี้ ClashComeback ได้อีก 800 เพชร ก็คือได้อีก 20 โลแล้วก็ทีนี้จะมีส่วนโค้ดของ เดี๋ยวก๊อปแป๊บนึงนะ ส่วนโค้ดของ RoadIsWatching ก็คือส่วนโค้ดนี้ก็จะได้อีก 800 เพชร หรือก็คืออีก 20 โล แล้วก็จะมีส่วนของโค้ดนี้อีกเป็นอีก 800 เพชร หรืออีก 20 โล รวมทั้งหมดเราจะได้ทั้งหมด800 800 800 แล้วก็ 450 นะทุกคน จะได้ทั้งหมด 2,850 เมตร จะทั้งหมด 2,850 เมตร หรือถ้าคิดออกมาตอนเรากดแบบว่าเป็นโลนะ ก็คือจะทั้งหมด 70 โล ประมาณนี้ ก็คือจะทั้งหมด 70 โลทุกคนก็เปิดหากาชากันมันๆเลยจังหวะนี้ นี่นะครับทุกคนก็มาเปิดกาชาได้ที่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนจะเป็น free gem นะ ทุกคนสามารถมาคุยกับออไมเพื่อรับเพชรได้นะ ถ้าปกติก็จะได้ 160 เพชรนะ ทุกๆ 4 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็น VIP หรือพรีเมียมก็จะได้ทั้งหมด 220 นะทุกคน ก็คือรับเพชรฟรีได้ทุกๆ 4 ชั่วโมง เอามาเปิดกาชากันขำๆได้นะทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย